น้ำซาวข้าว น้ำล้างข้าว เพียงแค่เก็บใส่ขวดเอาไว้ ช่วยทำประโยชน์รอบด้าน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ในทุกวันคุณพ่อบ้านและคุณแม่บ้านจะต้องหุงข้าวอยู่แล้ว ซึ่งก่อนหุงข้าวก็ต้องมีการล้างข้าวเสียก่อน เพื่อที่จะล้างทำความสะอาดเม็ดข้าว ซึ่งน้ำที่เราได้จากการล้างข้าวนั้น เราก็จะเรียกว่าน้ำซาวข้าว หลายท่านมักจะมองข้ามถึงประโยชน์ของน้ำซาวข้าวกันใช่ไหมล่ะคะ เวลาซาวข้าวเสร็จก็มักจะเทน้ำซาวข้าวทิ้งไปอย่างน่าเสียดาย ดังนั้นต่อไปนี้แนะนำว่าให้เก็บน้ำซาวข้าวใส่เอาไว้ในขวด เพื่อที่จะนำไปทำประโยชน์ต่างๆจะดีกว่านะคะ และแน่นอนว่าวันนี้สุดติ่งจะมาบอกถึงประโยชน์ของน้ำซาวข้าวให้ได้ทราบกัน ว่าสามารถนำไปใช้ประโยชน์ด้านใดได้บ้าง เผื่อว่าน้ำซาวข้าวจะเป็นตัวช่วยสำหรับคุณพ่อบ้านและคุณแม่บ้านได้เป็นอย่างดี งั้นมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ หนึ่ง ใช้ล้างทำความสะอาดคราบมัน ในแต่ละวันนั้นเราจะต้องกินข้าวกันอยู่แล้ว และแน่นอนว่าอาหารบางอย่างก็อาจจะมีคราบมันติดถ้วยชามหรือติดหม้อได้ ซึ่งคราบมันจากอาหารนี้ถือว่าเป็นคราบที่ล้างทำความสะอาดค่อนข้างยากพอสมควร ซึ่งคราบมันจากอาหารเราสามารถล้างออกได้ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่ใช้น้ำซาวข้าวผสมกับน้ำยาล้างจาน จากนั้นก็นำมาล้างทำความสะอาดคราบมันที่ติดอยู่ในถ้วยชามเหมือนล้างถ้วยชามตามปกตินั่นแหละค่ะซึ่งการใช้น้ำซาวข้าวในการล้างคราบมันนั้น นอกจากคราบมันจะหายเกลี้ยงแล้ว กลิ่นคาวต่างๆก็จะหายไปด้วย เรียกได้ว่าถ้วยชามจะใหม่เอี่ยม ไร้กลิ่น เหมือนเพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยล่ะค่ะ สอง ป้องกันข้าวบูดเร็วหม้อหุงข้าวที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่จะนำมาหุงข้าวในครั้งต่อไป แนะนำว่าให้ใช้น้ำซาวข้าวเทใส่ในหม้อหุงข้าวเสียก่อน จากนั้นก็นำไปต้มจนเดือด เมื่อน้ำเดือดแล้วก็ให้นำไปเททิ้ง แล้วก็ล้างหม้อด้วยน้ำเปล่าหนึ่งรอบ จากนั้นก็ถึงค่อยนำหม้อหุงข้าวใส่ข้าวสาร แล้วก็ทำตามขั้นตอนการหุงข้าวปกติได้เลย ซึ่งวิธีการนำน้ำซาวข้าวไปต้มก่อนนั้น จะช่วยแก้ปัญหาข้าวบูดเร็วได้เป็นอย่างดีสำหรับท่านใดที่ชอบหุงข้าวครั้งเดียว เพื่อที่จะกินตลอดทั้งวัน และไม่อยากให้ข้าวบูดเร็ว ไม่ต้องการให้หม้อหุงข้าวมีกลิ่นเหม็นอับ วิธีนี้ช่วยได้ดีเลยนะคะ สาม ใช้ล้างทำความสะอาดกระจก ไม่ว่าจะเป็นกระจกประตูบ้าน กระจกในห้องน้ำ กระจกในห้องนอน หรือกระจกในส่วนใดของบ้านก็ตาม ถ้าหากสังเกตว่ามีรอยคราบน้ำติดอยู่ และเช็ดทำความสะอาดไม่ออก แนะนำให้ใช้น้ำซาวข้าวล้างทำความสะอาดนะคะ โดยให้เทน้ำซาวข้าวใส่ในขวดสเปรย์ จากนั้นก็นำไปฉีดกระจกที่มีรอยคราบน้ำแล้วใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ขัดถู แค่นี้ก็จะช่วยให้คราบน้ำที่ติดอยู่ตามกระจกหายไปแล้ว อีกทั้งกระจกก็จะกลับมาใสวิ้งเลยล่ะค่ะ สี่ ใช้แช่ผ้าสีขาว เสื้อผ้าสีขาวเมื่อติดคราบสกปรกแล้ว ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเหนื่อยใจในการซักมากพอสมควร เพราะบางครั้งคราบสกปรกเหล่านั้น ก็ไม่สามารถที่จะซักออกได้อย่างง่ายดาย บางทีอาจจะซักไม่ออกเลยด้วยซ้ำ จึงทำให้จำใจที่จะต้องทิ้งเสื้อผ้าสีขาวตัวโปรดนั้นไป แต่ต่อไปนี้คุณสามารถแก้ปัญหานี้ได้ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่ให้คุณนำเสื้อผ้าสีขาวที่เปื้อนนั้น แช่ไว้ในน้ำซาวข้าวอย่างน้อยประมาณสิบห้านาที จากนั้นถึงค่อยนำมาซักตามปกติ ซึ่งการนำเสื้อผ้าแช่ไว้ในน้ำซาวข้าว นอกจากจะช่วยให้คราบสกปรกหลุดออกได้ง่ายแล้ว เสื้อผ้าที่ดูหมอง ดูเก่า ก็จะกลับมาดูใหม่อีกครั้ง แถมยังช่วยให้รีดได้ง่าย และลดปัญหากลิ่นอับได้อีกด้วยค่ะ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ